ครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คอขวาทุกคนนะครับผม วันนี้มาถึงสิ้นปีแล้วนะครับ ครับ <laughs> ไม่โดนอันใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ข้อขวาที่น่ารักทุกคนนะครับผม และแล้วก็มาถึงวันนี้นะครับผม EP สุดท้ายแล้วนะครับของปี ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามา กดแชร์ กดไลค์แล้วก็ ทุกคอมเมนต์เลยผมอ่านหมดเลยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผม แล้วก็ ผมขออวยพรให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะครับ พอร์ตเขียวๆกันทุกคนนะครับ แล้วก็ ยังไงปีหน้าลุยกันใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะไปหาพี่เบียร์พี่เติ้ลนะครับ ยังไงเดี๋ยว เพื่อนๆตามผมไปเลยครับผม ไปกันครับผม
A few moments later.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กับโคกับ Topman TV นะครับ วันนี้ EP พิเศษนะครับ ผมพามา Exclusive กับ พี่เติ้ล พี่เบียร์ครับผม
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาอวยพรปีใหม่พี่เบียร์นะครับ พูดอะไรกับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราส่งมอบให้พี่เบียร์หรือพี่เติ้ลพูดก่อนดีครับ
ให้พี่เบียร์พูดก่อน
พี่เบียร์พูดก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ ก็ จริงๆจริงๆจริงๆรอบนี้ก็พอดีมันตรงกับตอนที่ท็อปทำช่องตรงที่ผมสอนนะครับแล้วก็ช่องท็อปเนี่ย ก็ใช้ว่า เป็นช่องหนึ่งของสอนรอบนี้เพราะว่าเอาเคส bid offer มา อธิบายก็ต้องขอบคุณน้องท็อป ด้วยนะครับวันนี้ยังคุยกับพี่เติ้ลเลยว่าโอ้โหท็อปตัดต่อเก่งมานี้ไอ้เติ้ลบอกว่าไงรู้ปะ
ขยันมากขยันมาก หนุ่มฝีมือ
ฝีมือ
คนนู้น
โค้ชน้องนีนโค้ชนีนนะครับประมาณนั้นก็ขอบคุณน้องท็อปมากนะครับแล้วก็ปีใหม่มีความสุขมากๆเช่นกันประมาณนั้นเทรดปีหน้าก็ขอให้
โค้ชนีน ใช่ป่ะ ใช่
เฮงๆแล้วก็ตลาดคง แย่กว่านี้ไม่มีแล้ว ประมาณนั้นเนาะนะครับแล้วก็ขอให้เพื่อนๆที่อยู่ทางบ้านก็ พอโตๆนะครับแล้วก็เทรดมีความสุขตลาดก็ประคองประคองเทรดไปเรื่อยก็ปีหน้าก็น่าจะง่ายกว่านี้ประมาณนี้ครับผม
ก็ขออวยพรให้ ช่อง Topman TV มีคนดูเยอะๆนะครับก็
ก็ติดตามกันเยอะๆ
ท็อป ใช่ครับก็เห็นท็อปทำมาสักพักแล้ว ก็ เขาขยันมาก
ทำจน จะเลิกทำแล้วพี่
<laughs> ก็ขยันแล้วก็พยายามมีความพยายามมีความตั้งใจเยอะ ก็อยากให้ มีกำลังใจ
ครับ
ทำคลิป Bid Offer ให้เพื่อนๆมาดู
ดีครับดี
นานๆแล้วก็ตลอดไปเนาะแล้วก็อยากให้เพื่อนๆ เข้ามาดูกันเยอะๆเพราะว่าท็อปเขาก็ทำอัปเดตทุกวัน นะครับก็ได้ทุกคนก็จะได้แบบประมาณว่าได้มี up skill ในการเทรดด้วย ได้เรียนรู้เคส bid offer เรียนรู้อารมณ์ตลาดย้อนหลัง นะครับก็ขอให้รุ่งเรือง เฮงๆ
ครับ
ครับ
ขอบคุณพี่เบพี่เติ้ลนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
ครับผม ครับ
สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆด้วยคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะคะ <chuckles>
Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆค่ะ